ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ ยี่สิบสี่ หยางไท่เฟยหดมือกลับ เฟิงหมัวมัวรีบส่งผ้าเช็ดหน้าให้ นางรับมาเช็ดมือที่เปียกจากหิมะอย่างเชื่องช้า นิสัยเจ้าเหลินตี้ต้องไม่ปล่อยจุดอ่อนของเยียนเอ๋อไว้อย่างแน่นอน เมตตาชิงหันมาอยู่ข้างกายข้า ยามเขาเคลื่อนไหว ข้าจึงพอออกหน้าช่วยเหลือได้ เยียนเอ๋อทนุถนอมสตรีนางนี้เอาไว้ในคฤหาสน์ซูเซียวนับสิบปี ความรู้สึกหยั่งรากฝังลึก หากนางเป็นอะไรไปเกรงว่าเยียนเอ๋อคงหาความสุขุมเยือกเย็น ทำการใหญ่ต่อได้ยาก ข้าเป็นภรรยาที่บกพร่องต่อหน้าที่แล้ว จึงไม่อยากเป็นแม่ที่บกพร่องต่อหน้าที่นี้อีก เสียงทอดถอนใจดังขึ้น ลูกสะใภ้คนนี้เดิมทีข้าก็ดูแคลนนางอย่างยิ่ง แต่พอได้ลองหยั่งเชิงนิสัยใจคอ ไม่แปลกที่เยียนเอ๋อจะชอบนาง นางทำให้ข้านึกถึงตนเองในอดีต เพื่อชายคนรักไม่หวั่นเกรงสิ่งใด น่าเสียดายที่ข้าไม่ได้โชคดีเหมือนนาง เยียนเอ๋อเป็นบุรุษที่ดี ส่วนชายที่ข้ารักเป็นคนสารเลว ผ้าเช็ดหน้าในมือถูกขยำจนยับย่น ใบหน้าอย่างไทเฟยเย็นชาไม่ต่างจากน้ำแข็ง เฟิงหมัวมัวสัมผัสได้ถึงความรักความแค้นของคนที่ตนเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก จากหญิงสาวเพียบพร้อม สู่สตรีแพทย์สยา ถูกตราหน้าว่าเป็นความอัปยศของครอบครัว ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรี ต้องแบกรับความไม่เป็นธรรมเอาไว้บนบ่า ยืนหยัดต้านแรงลมเพียงลำพังจวดจนบัดนี้ เมื่อเช้ามีจดหมาย มาจากคนที่ไทเฟยให้ไปสืบความสัมพันธ์ ระหว่างแม่ทัพเซินกับอนุชิง เก้าในสิบส่วน เป็นไปได้ว่าอนุชิงคือน้องสาวแท้ๆของแม่ทัพเซินที่บอกว่าพลัดพรากจากกันในวัยเด็ก หยางไทเฟยหมุนตัวกลับเข้าไปด้านใน คิ้วเรียวเลิกสูง ถึงกับมีเรื่องบังเอิญเช่นนี้ด้วย ยังมีต่ออีก การที่แม่ทัพเซินหันมาให้การสนับสนุนท่านอ๋อง ก็เพราะน้องสาวผู้นี้ หยางไทเฟยไร้ความตื่นตระหนก เดินไปนั่งบนตั่งหลิวฮั่นริมผนัง ชิงหลันตกเป็นของเยียนเอ๋อแล้ว ชีวิตจะตกต่ำหรือรุ่งโรจน์จึงเกี่ยวพันกันแยกไม่ออก คำพูดเซินคุนบนเรือวันนั้น ดูก็รู้ว่าเขาให้ความสำคัญกับน้องสาวมาก จะยอมให้นางเป็นม่ายสามีตายหรือ รับโทษไปพร้อมกับเยียนเอ๋อได้อย่างไร ท่านแม่ทัพเซินสนับสนุนท่านอ๋องจนบรรลุการใหญ่ ตำแหน่งหน้าที่ก้าวกระโดดจากเดิมอีกหลายเท่า อนุชิงเป็นน้องสาวของเขา ถึงเวลาย่อมต้องคู่ควรกับท่านอ๋อง ความกลัดกลุ้มที่ไทเฟยมีมาตลอดในที่สุด ก็ได้รับการคลี่คลาย เฟิงหมัวหมัวพูดพลางนำผ้าห่มมาคลุมช่วงล่างให้หยางไทเฟย นั่นก็ยังไม่แน่ หยางไทเฟยคิดถึงท่าทางผิดปกติ ระหว่างเซินคุนกับชิงหันบนเรือ วันนั้นที่ข้าสังเกตเห็นมีเพียงพี่ชายที่ใส่ใจน้องสาวส่วนน้องสาวนั้นห่างเหินเย็นชาทำให้ข้าอดคิดไม่ได้ว่าระหว่างทั้งสองมีเรื่องบาดหมางสิ่งใดกันไม่รู้ว่าชิงหลันเป็นคนยึดติดมากน้อยเพียงใดเกิดนางตัดขาดพี่ชายไม่รับฐานะน้องสาวแม่ทัพยอมเป็นม้าผอมอย่างโจที่ผู้คนดูแคลนต่อไป ถึงเวลาเกรงว่าเยียนเอ๋อจะทำเรื่องที่คนไม่คาดคิดขึ้น ราชสำนักแคว้นหมิงคงได้ปั่นป่วนก็คราวนี้ เรื่องยังไม่เกิดขึ้นอย่าเพิ่งคิดเลยเจ้าค่ะอีกไม่กี่วันจะเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายท่านถือโอกาสนี้มอบของขวัญที่ถูกใจให้นายท่านสักชิ้นบางทีนายท่านอาจจะหายขุ่นเคืองไท่เฟยก็เป็นได้ กระดูกหักเส้นเอ็นยังเชื่อมต่อบ่าวไม่ใช่ว่านายท่านจะไม่สนใจใยดีไท่เฟยจริงๆเฟิงหมัวมัวเปลี่ยนเรื่องสนทนามิอยากให้หยางไท่เฟยคิดแต่เรื่องเคร่งเครียดสิ้นเปลืองสมองมากเกินไปหยางไท่เฟยคล้อยตาม ท่านพ่อชอบสะสมภาพวาดสมัยโบราณอีกสองสามวันค่อยออกไปดูที่ตลาดตะวันตก ชวนอนุชิงไปด้วยสิเจ้าคะจะได้สานสัมพันธ์ระหว่างแม่สามีกับลูกสะใภ้ถ้านางเต็มใจมาอยู่ข้างกายไท่เฟยเองต่อให้ท่านอ๋องไม่ยินยอมก็ทำอะไรไม่ได้บ่าวรับใช้ล้วนพูดกันความต้องการของอนุชิงท่านอ๋องไม่เคยขัดสักครั้ง ได้ยินดังนั้นในใจอย่างไท่เฟยหวนนึกถึงคนผู้หนึ่งคนที่หน้าตาคล้ายคลึงเจ้าเหรินตี้นิสัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในอดีตดูเสียงก็ปฏิบัติกับข้าเช่นนี้เยียนเอ๋อเรียกได้ว่าถอดแบบมาจากเขาไม่ผิดเพี้ยนหัวหัวข้าคิดถึงเขาเหลือเกินคิดถึงความอ่อนโยนคิดถึงความอบอุ่นคิดถึงอ้อมกอดของเขาอย่างที่คอยปลอบโยนข้าหากย้อนเวลากลับไปได้ข้าจะไม่ทำเช่นนั้นเด็ดขาดไม่ทำเรื่องโง่เขลาทำให้ตนเองรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต น้ำตาสองสายรินไหลจากดวงตากลางอกบีบรัดก้มหน้ามองมือที่เคยถือชามยาพิษให้สวามีดื่ม เฟิงหมัวมัวสะท้อนใจจนพูดไม่ออกเข้าไปกุมมือข้างนั้นเอาไว้พลางร้องไห้ตามท่ามกลางความเงียบงันในวันหิมะตกมีเสียงสะอื้นไห้ของสองนายบ่าวที่คล้ายมีคล้ายไม่มี ลู่เสียนอีกไม่นานทุกอย่างก็จะจบแล้ว หิมะตกหนักโดยไม่มีท่าทีจะหยุดชิงหลันนั่งอยู่ในห้องตรวจสอบเทียบเชิญที่ต้องส่งออกไปในวันนี้ถึงจะเป็นครั้งแรกที่ได้ดูแลจัดงานเลี้ยงของขุนนางใหญ่แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเรียกได้ว่าไม่มีใครไม่ชื่นชมโดยเฉพาะพ่อบ้านที่กล่าวชมนางไม่หยุดบอกว่าตนเองจัดงานมาหลายปียังไม่เรียบร้อยเช่นนี้จะว่าไปแล้วความดีความชอบส่วนใหญ่ต้องยกให้พ่อบ้านเนื่องจากการลดความยุ่งยากเพราะหิมะตกหนักนางจึงให้พ่อบ้านจัดงานในรูปแบบเดิมซึ่งได้ตระเตรียมล่วงหน้ามาพอสมควรแล้วจากนั้นก็เก็บรายละเอียดว่ามีส่วนไหนต้องปรับหรือว่าเพิ่ม ทุกอย่างจึงออกมาสมบูรณ์แบบโดยที่นางลงมือน้อยมาก เสี่ยวหง ไปฮวา ชิงหลันเรียกคนสนิททั้งสองจากวางเทียบเชิญใบสุดท้ายลงบนถาดที่ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เสี่ยวหงกับไปฮวาเดินเข้ามา พวกเจ้าสองคนนำสาวใช้ไปส่งเทียบเชิญเหล่านี้ให้พ่อบ้าน แจ้งว่าข้าตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว สามารถส่งไปยังจวนขุนนางแต่ละแห่ง ตามชื่อที่เขียนหน้าเทียบเชิญได้เลย เสี่ยวหงสังเกตสีหน้าชิงหลานมีความเหนื่อยล้า จึงพูดขึ้นว่า ให้ข้าไปคนเดียวพอ ส่วนไปฮวาทั้งอยู่ดูแลเจ้า ชิงหลันเอนพิงพนักเก้าอี้ด้านหลัง หลับตาไม่พูดอะไร นางนั้นตรวจสอบเทียบเชิญให้ครบตามรายชื่อแขกที่ต้องเชิญครึ่งคืน อีกครึ่งคืนทำหน้าที่ภรรยา เช้ามาต้องลุกขึ้นมาทำส่วนที่เหลือ อีกครึ่งชั่วยามก็นับว่าเป็นครึ่งวัน ไม่แปลกที่จะรู้สึกเพลีย ฤดูหนาวในช่างน่าชังเสียจริง ยิ่งเหน็บหนาวสามีก็ยิ่งขยันทำเตียงให้อุ่น นางแทบจะสำลักความร้อนตายอยู่แล้ว แม่นางชิง สาวใช้ของเรือนหนิงฮวามาขอพบเจ้าค่ะ สาวใช้นางหนึ่งเดินเข้ามารายงาน ไปฮวากำลังบอกให้ชิงหลันไปพักผ่อนที่เตียง กลับต้องชะงักแล้วหันไปมองที่ประตู มีคนยืนรออยู่จริงๆ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในจวนสกุลเซียว แต่ข้ารับใช้ในจวนรู้ฐานะของชิงหลัน แต่ว่าไม่เคยมีใครเรียกนางว่าอนุ ต่างพากันเรียกว่าแม่นางตอนนี้กระทั่ง คนที่ติดตามมาจากจวนหยางอ๋อง ก็เรียกนางเช่นนี้เช่นกัน ถึงจะเป็นเรื่องแปลก ชิงหลันไม่ได้ใส่ใจ แต่เขาอยากเรียกอย่างไรสุดท้ายก็แล้วแต่พวกเขา ฐานะสำหรับนางหาใช่เรื่องสำคัญตั้งนานแล้ว ชิงหลันฝืนเปิดเปลือกตา ครึ่งหลับครึ่งตื่น เรือนหนิงฮาวา นางเหมือนเคยได้ยินชื่อนี้ แต่ท่านชั่วคราวนี้กลับคิดไม่ออกว่าเป็นเรือนของใคร เป็นเรือนของใครหรือ นางถาม อันที่จริงหากชิงหลันสติแจ่มชัด ยอมคาดเดาได้ว่าเป็นเรือนของใคร จวนสกุลเซียวไม่มีนายหญิง บรรดาอนุของใต้เท้าหัวหน้าสภาขุนนาง ก็พากันไปถือศีลภาวนาอยู่ที่วัดกันหมด ดังนั้นที่ผ่านมาจวนหลังนี้ จึงมีเพียงเรือนหลักที่มีคนอยู่อาศัย และเพิ่งมีเพิ่มตอนที่หมิงเหยียนกับหยางไท่เฟยมา เรือนหนิงฮวาไม่ใช่เรือนหลัก นี่ไม่ใช่ชื่อเรือนที่นางกับหมิงเกียนพักอาศัย เป็นเรือนของไท่เฟยเจ้าค่ะ ไปฮวาตอบ พอได้ยินคำว่าไท่เฟย อาการงัวเงียของชิงหลันก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง ตั้งแต่แยกกันหน้าประตูจวนครานั้น นางไม่ได้ยินใครเอ่ยถึงหยางไท่เฟยอีกเลย ราวกับว่าอีกฝ่ายไม่ได้พักอยู่ที่นี่ หรือแม้กระทั่งไม่ได้เดินทางเข้าเมืองหลวงด้วยซ้ำ ให้นางเข้ามา ชิงหลันพูด หลังจากจิบชาร้อนที่ไปฮวายื่นส่งให้ รสชาติของชาทำให้นางสดชื่นขึ้นมาบ้าง ไม่รู้หยางไท่เฟยส่งสาวใช้มาหานางด้วยเรื่องใด แม่นางชิง สาวใช้ยอบกายคารวะ น้ำเสียงนอบน้อมให้เกียรติอย่างยิ่ง ชิงหลันรู้สึกว่าการเป็นแม่นางของนาง ได้รับการปฏิบัติดียิ่งกว่าตอนเป็นอนุเสียอีก ไทเฟยให้เจ้ามาหาถือ นางถาม เจ้าค่ะ สาวใช้ตอบ ไทเฟยจะไปเดินเที่ยวที่ตลาดตะวันตก อยากให้แม่นางชิงไปเป็นเพื่อนเจ้าค่ะ ชิงหลันหันไปมองหิมะที่ตกหนักนอกหน้าต่าง ทุกอย่างกลายเป็นสีขาวโพลน ไม่มีพื้นที่ใดไม่ถูกหิมะปกคลุม สภาพอากาศเช่นนี้ไม่เหมาะไปเดินเที่ยวเล่นกระมัง ไทเฟยทราบว่าแม่นางชิงต้องกล่าวเช่นนี้ จึงฝากความมาบอกว่ายังไม่มีของขวัญมอบให้บิดา รอจนหิมะหยุดก็เกรงว่าคงไม่ทันแล้ว ชิงหลันเงียบ คิดไปคิดมาก็นึกขึ้นได้ว่าตนเองกับหมิงเหียนยังไม่มีของขวัญเช่นกัน หมิงเหยียนคลุกตัวอยู่ในห้องหนังสือกับผู้เป็นตาในช่วงเวลาจุดคมเล็กน้อย ถึงจะกลับเรือนมาอยู่กับนาง นางรู้ว่าราชโองการเรียกตัวเขาเข้าเมืองหลวงไม่ได้เรียบง่าย เบื้องหลังมีจุดประสงค์ร้ายอะไรแอบซ่อนยากจะคาดเดา เขากับตาจึงต้องช่วยกันอ่านสถานการณ์ และหาวิธีรับมือล่วงหน้า หลับหอกเมื่อสงครามมา คิดว่าคงใช้ไม่ได้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ในเมื่อหมิงเหยียนมีเรื่องสำคัญให้ต้องจัดการ เรื่องเล็กน้อยยังจัดเตรียมของขวัญให้ ก็เป็นหน้าที่ของนางก็แล้วกัน ข้าขอผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าสักครู่ ประเดี๋ยวจะตามไปที่เรือนหนิงฮวา สาวใช้ตอบรับ ยอบกายคารวะและล่าถอยออกมา แม่นางชิงจะไปจริงหรือ ไปฮวาเอ่ยถาม หลังจากสาวใช้เรือนหนิงฮวาก้าวผ่านธรณีประตูไปแล้ว สีหน้าและน้ำเสียงมีความห่วงกังวล ชิงหลันช้อนตาขึ้นมองไปฮวากระทั่งเจ้าก็เรียกข้าว่าแม่นางชิง ล่างละหงลุกขึ้นยืน เดินผ่านไปฮวาไปทางด้านหลังฉากกั้นสำหรับผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า ท่านอ๋องยังไม่มีของขวัญให้ท่านตา ถือโอกาสนี้ไปตะเตรียมให้สักหน่อย แต่ว่าท่านอ๋องกำชับเอาไว้ว่า ให้แม่นางชิงอยู่ห่างจากไทเฟย ชิงหลันดึงสายรัดเอวปลดเสื้อตัวนอกออกด้วยตนเอง ไม่ได้เรียกให้ไปฮวามาทำหน้าที่แต่อย่างใด นางหยิบเสื้อตัวที่หนาขึ้น ให้ความอบอุ่นมากขึ้น ตามด้วยเสื้อคลุมขนเตียวสีขาวบริสุทธิ์ที่หมิงเหยียนออกไปล่ามาทำเสื้อคลุมให้นางตั้งแต่กลางฤดูใบไม้ร่วง และมอบให้ตอนออกเดินทางจากหยางโจวมาเมืองหลวง ไทเฟยมิใช่ภูตผีปีศาจร้าย ใหญ่ต้องระมัดระวังปานนั้น จะไปแจ้งองครักษ์ทีว่า ข้ากำลังจะออกนอกจวน ท่านอ๋องให้เขาดูแลความปลอดภัยของข้า มีเขาไปด้วยท่านอ๋องย่อมวางใจ ไปขออนุญาตท่านอ๋องก่อนนี้หรือไม่เจ้าคะ ไปฮวายังคงไม่เห็นด้วยที่ชิงหลันจะออกไปกับหยางไทเฟย ท่าทีของหยางไทเฟยที่มีต่อชิงหลัน นางเห็นอยู่ในสายตา จึงอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าการไปตลาดตะวันตกครั้งนี้จะมีเรื่องไม่ดีรออยู่ รวมถึงมือของท่านอ๋อง ต่อให้คนเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว ก็ยังมีอันต้องล้มเลิก ชิงหลันเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อย จึงเดินออกมาจากฉากกั้น ดวงตาดอกท้อหลีลงเฉกเช่นคนที่อ่านความคิดฝ่ายตรงข้ามได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง เรื่องเล็กน้อยไม่จำเป็นต้องไปรบกวนท่านอ๋องหรอก คนที่มีใจมุ่งร้ายต่อผู้อื่น ทำการใดต้องระมัดระวังรอบคอบ ไม่ให้เรื่องเชื่อมโยงมาถึงตัว ไทเฟยส่งคนมาชวนอย่างเปิดเผย สำหรับข้าถือว่าเป็นการแสดงความจริงใจที่หาได้ยากยิ่ง เจ้ารีบไปแจ้งองครักษ์กัง เขาจะได้จัดเตรียมคนดูแลเรื่องความปลอดภัย ข้าจะล่วงหน้าไปเรือนหนิงฮาวาก่อน ระหว่างทางถ้าพบเสี่ยวหง ก็พานางตามไปสมทบกับข้าที่นั่น ไปฮาวาจากไปด้วยสีหน้าไม่สู้ดีนัก ชิงหลันเรียกสาวใช้หนึ่งคนมากางร่มให้ มุ่งหน้าไปทางเรือนหนิงฮาวา ตลาดตะวันตกยามหิมะตกเงียบเหงาลงไปไม่น้อย ถนนหนทางถูกหิมะทับถมเป็นชั้นหนา เวลาคนหรือม้าย่ำผ่านจะทิ้งรอยเท้าลึกให้เห็นอย่างชัดเจน บริเวณที่ฝูงชนเคยพลุกพล่าน บัดนี้มีคนเดินผ่านไปผ่านมาอย่างบางตา ชิงหลันอยู่ในรถม้า แง้มผ้าม่านเล็กน้อยเพื่อดูสภาพแวดล้อมภายนอก หิมะยังคงโปรยปรายลงมาไม่หยุด ต้นไม้ข้างทางเหลือแต่กิ่งก้านไร้ใบ ทำให้ขอทานที่อยากใช้มาหลบความหนาวเย็น ต้องผิดหวังนั่งหนาวสั่นขดตัวเป็นก้อนกลม อย่างไม่รู้ชะตากรรมว่าจะผ่านหนาวนี้ไปได้หรือไม่ ช่างเป็นภาพหดหู่ บีบคั้นหัวใจคนจริงๆ สงสารพวกเขากระมัง เสียงหนึ่งดังขึ้นท่ามกลางความเงียบที่มีมาตลอดทาง ชิงหลันปล่อยมือจากผ้าม่าน หันหน้ากลับเข้าด้านใน พบว่าหยางไท่เฟยที่ตั้งแต่ขึ้นรถม้า ที่หลับตาก็ลืมตาขึ้นแล้ว ไฉนเมืองหลวงที่เฟื่องฟู ถึงมีขอทานเต็มไปหมดเจ้าคะ ชิงหลันถามขึ้น เมื่อไม่ได้เห็นขอทานแต่ใต้ต้นไม้ ยังมีตามแนวกำแพงข้างทางเรียงรายเป็นเส้นสาย ประหนึ่งที่นี่เป็นที่พักอาศัยของพวกเขาอย่างไรอย่างนั้น หยางไท่เฟยสีหน้าเรียบเฉย เลื่อนสายตาจากร่างชิงหลันมาอยู่ที่เตาอุ่นในมือ ปกครองบ้านเมืองไม่ดี ย่อมนำพาทุกข์เข็ญมาสู่ราษฎร ไม่มีคำพูดต่อจากนั้นอีก คนฉลาดย่อมเข้าใจความหมาย โดยไม่ต้องเอื้อนเอ่ยให้มากความ รถม้าวิ่งอย่างเชื่องช้า เนื่องจากหิมะบนถนนเป็นอุปสรรค ผู้ที่ขี่นำขบวนรถม้าก็คือกังจ้าน ส่วนผู้ติดตาม สามสี่ คนทางท้ายอยู่หลังขบวนชิงหลัน รถม้าคันเดียวกับหยางไท่เฟย มีองครักษ์ของสกุลเซียวเดินขนาบข้างรถม้าทางซ้ายขวา ด้านหลังมีรถม้าอีกคัน เป็นเฟิงหมัวมัวเซียวหง และไปฮวานั่งอยู่ในนั้น อย่าไม่มีหยางไท่เฟยอยู่ด้วย เฟิงหมัวมัวที่ทุกคนเข้าใจว่าเย่อหยิ่งถือดี กลับกลายร่างไปอีกคน นางไม่เพียงแย้มยิ้มเป็นมิตร ยังพูดคุยเรื่องราวสมัยอดีต ตอนที่อยู่เมืองหลวงให้ฟังอีกด้วย สร้างความประหลาดใจให้เสี่ยวหงกับไปฮวา ต้องลอบส่งสายตางุนงงให้กันอยู่หลายครั้ง กลับไปที่รถม้าคันหน้า หยางไท่เฟยเห็นชิงหลันเงียบไป จึงหาเรื่องสนทนา นางอยากรู้จักสะใภ้ผู้นี้ให้มากขึ้น การจัดเตรียมงานเลี้ยงราบรื่นดีหรือไม่ วันนั้นจะมีขุนนางใหญ่มาร่วมงานมากมาย ห้ามให้เกิดปัญหาขึ้นมาเชียว ชื่อเสียงสกุลเซียว ใช่ให้คนอย่างเจ้านำมาล้อเล่นได้ ได้ยินดังนั้นชิงหลัน วางความคิดในหัวลงชั่วคราว แย้มยิ้มตอบหยางไท่เฟย ไท่เฟยโปรดวางใจ ชิงหลันได้ให้พ่อบ้านซึ่งมีประสบการณ์จัดงานมาหลายปีตรวจสอบจนมั่นใจว่าไม่มีข้อผิดพลาดแล้ว เช่นนั้นก็ดี ดูเหมือนไม่มีเรื่องให้สนทนาต่ออีก คลองหงโกนี้เกรงว่าจะข้ามไปไม่ได้แล้ว หยางไท่เฟยกัดริมฝีปากล่าง นอกจากบุตรชายนางไม่เคยเป็นฝ่ายเข้าหาใครมาก่อน ยิ่งเป็นชิงหลันที่ในอดีตนางดูแคลนยิ่ง ให้ความรู้สึกกระอักกระอ่วนใจอย่างยิ่ง จะชวนคุยเรื่องอื่นต่อ หรือยุติเพียงเท่านี้ ช่างเป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากจริงๆ เดือนไท่เฟย ถึงที่หมายแล้วขอรับ สารถีบังคับรถม้าให้หยุดหน้าร้านขายภาพวาดโบราณร้านหนึ่งกล่าวรายงานผ่านผ้าม่านรถม้าที่ปิดสนิท หยางไท่เฟยเหลือบมองชิงหลันรู้สึกถึงที่หมายได้ถูกจังหวะพอดี ช่วยทำให้นางหลุดพ้นจากสถานการณ์น่าอึดอัดได้อย่างแนบเนียนและก็ไม่เสียหน้า ลงไปกันเถิดบิดาข้าชอบสะสมภาพวาดโบราณเจ้าก็ลองเลือกดูสักภาพไปเป็นของขวัญ ด้านนอกเฟิงหมอมัวเสี่ยวหงไปฮวะกำลังกางร่มรอรับผู้เป็นนายอยู่ด้านล่างชิงหลันก้มลงลงจากรถม้าเป็นคนแรกเสี่ยวหงยื่นมือออกไปประคองส่วนไปฮวายกร่มสูงขึ้นบังหิมะไม่ให้ตกลงมากระทบร่างชิงหลันหยางไท่เฟยออกมาเป็นคนที่สองวางมือลงบนฝ่ามือที่ยื่นไหงมาเบื้องหน้าสัมผัสอ่อนนุ่มไม่เหมือนมือของเฟิงหมัวมัวทำให้นางต้องเงยหน้าขึ้นมอง ถึงกับเป็นมือของชิงหลันครั้งก่อนชิงหลันแม้ไม่สัมผัสมือหยางไท่เฟยแต่ว่าครั้งนี้ได้จับแล้วไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะชักมือกลับไปหรือไม่รออยู่นานไม่เห็นมีความเคลื่อนไหวอะไรนางจึงระบายยิ้มและพูดว่า ไทเฟยระมัดระวังสักหน่อยหิมะบนพื้นอาจทำให้ลื่นล้มได้ หยางไท่เฟยตอบรับด้วยลำคอคำหนึ่งเหยียบที่วางเท้าลงภายใต้การประคองของชิงหลันโดยมีเฟิงหมัวหมวกกางร่มบังหิมะให้กังจานส่งสายตาให้องครักษ์กระจายตัวเพื่อไม่ให้เป็นจุดเด่นมากเกินไป หลังบรรดาสตรีพากันเข้าไปในร้านแล้วเขากับองครักษ์อีกคนจึงปักหลักอยู่หน้าประตู หลังจากได้ของขวัญเป็นที่เรียบร้อยหยางไท่เฟยก็พาชิงหลันไปยังร้านขายชาติอันดับหนึ่งของเมืองหลวงที่นี่ไม่ได้ขึ้นชื่อแต่เรื่องชาติทาปากยังมีเครื่องประทินโฉมและเครื่องหอมให้เลือกมากมายแต่ไหนแต่ไรชิงหลันไม่ชอบใช้เครื่องหอมใบหน้าก็แต่งแต้มเพียงบางเบาส่วนชาติทาปากนั้นนานครั้งจึงจะใช้จึงไม่ได้ให้ความสำคัญกับของเหล่านี้เพียงนั่งมองหยางไท่เฟยเลือกสินค้าที่ทางร้านนำมาให้เงียบๆเป็นสตรีต่อให้งดงามเช่นใดก็ต้องรู้จักเสริมความโดดเด่นให้ตนเองลองเลือกไปใช้สักชิ้นสองชิ้นสิ หยางไท่เฟยดันถาดไม้จันแกะสลักซึ่งมีตลับชาและผงแป้งวางอยู่จำนวนมาก ใช่เจ้าค่ะเป็นสตรีต้องรู้จักเสริมเสน่ห์ให้ตนเองแม่นางลองเลือกดูว่ามีที่ถูกใจหรือไม่สินค้าร้านเรามีให้เลือกหลากหลายข้าสามารถยกเข้ามาให้แม่นางเลือกดูได้จนกว่าจะเจอชิ้นที่ถูกใจ ผู้ดูแลร้านวัยกลางคนแย้มยิ้มกระตือรือร้นกับการดูแลลูกค้าอย่างยิ่งสายตาของนางเฉียบคมมองแค่การแต่งกายก็รู้ว่าลูกค้าทั้งสองท่านนี้ต้องไม่ธรรมดาไหนจะองครักษ์ที่รออยู่ด้านนอกอีกคนทั่วไปไม่มีทางได้รับการคุ้มครองเช่นนี้จากประสบการณ์ที่เคยพบเจอหากไม่ใช่ภรรยาขุนนางใหญ่ก็ต้องเป็นเชื้อพระวงศ์อย่างแน่นอนชิงหลันละสายตาจากกระถางไฟด้านข้างพูดขอบคุณหยางไท่เฟยและหันมายิ้มให้ผู้ดูแลร้าน ไม่รบกวนผู้ดูแลร้านข้าเดินไปดูเองยังคงสะดวกกว่า นางหาข้ออ้างปลีกตัวออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ในห้องนี้ฉุนไปด้วยกลิ่นหอมแสบจมูก นางอดทนมาถึงตอนนี้ด้วยสีหน้าเรียบเฉยนับว่าไม่ง่ายทั้งหมดทั้งมวลเพราะไม่อยากให้หยางไท่เฟยเข้าใจผิดว่านางฝืนใจมาที่นี่ตั้งแต่ต้นจนจบชิงหลันไม่ได้เหลือบแลของบนถาดไม้จันทร์หยางไท่เฟยแจ่มแจ้งจึงเอ่ยอนุญาตความชื่นชอบของคนเราแตกต่างกันและนางก็ไม่ชอบให้คนมาปั้นหน้าเสแสร้งเพื่อประจบเอาใจเช่นกัน ไปเถิดชอบชิ้นไหนก็หยิบติดมือมาแล้วกันข้าไม่ชอบความวุ่นวายจึงขอเลิกอยู่ในห้องนี้ ตรงบันไดมีคนกำลังเดินขึ้นมาหญิงสาวรุ่นราวคราวเดียวกับชิงหลันนางสวมชุดกระโปรงหรูชินสีเขียวอ่อนคลุมทับด้วยเสื้อคลุมที่ทำจากขนจิ้งจอกทั้งตัวบนศีรษะประดับไข่มุกล้ำค่ารูปโฉมงดงามท่วงท่าหญิงทนงชิงหลันออกจากห้องก็รู้สึกว่าตนเองหายใจโล่งขึ้นขณะจะพาเสี่ยวหงกับไปฮวาลงไปด้านล่างกลับต้องหยุดเท้าตรงระเบียงมองหญิงสาวที่คิดว่าน่าจะเป็นคุณหนูสูงศักดิ์จากจวนใดจวนหนึ่งอย่างชื่นชมคุณหนูผู้นั้นขึ้นมาถึงชั้นสองเวลานี้อยู่ห่างจากชิงหลันไม่กี่ก้าวด้านหลังของนางมีสาวใช้หน้าตาสะอดหมดจดติดตามมาด้วยสองคนถึงเป็นสาวใช้ทว่าการวางตัวไม่ต่ำต้อยบ่งบอกถึงลักษณะของคนที่ได้รับการอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดีในสกุลชนชั้นสูงชิงหลันสบตาคุณหนูผู้นั้นครู่หนึ่งยิ้มผูกมิตรก่อนจะพาเสี่ยวหงกับไปฮวาเดินอ้อมพวกนางทั้งสามไป คุณหนูท่านนี้หน้าตาไม่คุ้นมิทราบว่าเป็นคุณหนูจากจวนใดหรือ เสียงใสกังวานราวกระดิ่งเงินดังขึ้นดวงตากลมโตมองสำรวจสตรีที่อยู่ในเครื่องแต่งกายหรูหราไม่แพ้กันขึ้นขึ้นลงลงมั่นใจว่าไม่เคยพบเห็นอีกฝ่ายในงานเลี้ยงสังสรรค์ของกลุ่มคนชั้นสูงในเมืองหลวงมาก่อนสตรีงดงามโดดเด่นเช่นนี้เป็นไปไม่ได้ที่นางจะไม่สังเกตเห็นอีกฝ่ายเข้าร่วมงานเลี้ยงใดเลย ชิงหลันหยุดเท้ากวาดตามมองโดยรอบพบว่าบริเวณนี้ไม่มีใครอื่นนอกจากตนจึงหันไปมองด้วยความงุนงงสีหน้าและแววตาถามฝ่ายตรงข้าม อยากจะชี้ชัดว่าถามอย่างมิตรหรือว่าศัตรู คุณหนูถามข้าหรือ อีกฝ่ายไม่ตอบแต่เลือกถามกลับที่นี่ยังมีคนอื่นอีกหรือไม่เล่า เจอวาจาเช่นนี้เข้าไปเป็นผู้อื่นคงชักสีหน้าไม่พอใจกลับไปแต่ชิงหลันกางแขนขวางเสี่ยวหงไม่ให้ทำเรื่องเสียมารยาทเมืองหลวงเป็นบ่อน้ำลึกมัจฉาปะปนกับมังกรไข่ล่วงเกินได้ไข่ล่วงเกินไม่ได้ไหนเลยที่คนต่างถิ่นอย่างพวกนางจะรู้ดังนั้นถ้าไม่ร้ายแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือกันยอมถอยให้ก้าวหนึ่งเพื่อความปลอดภัยยังคงดีกว่าเหนือสิ่งอื่นใดคือนางไม่อยากให้เรื่องเดือดร้อนไปถึงมิงเหียนหรือคนด้านในที่กำลังเลือกซื้อของอยู่เสี่ยวหงฮึดฮัดขัดใจแต่ก็ยอมฟังชิงหลันในหัวนึกถึงคำพูดของมิงเหยียนที่กำชับว่าห้ามให้ใครรังแคสตรีของข้านางจึงตวัดตามองคุณหนูผู้นั้นอย่างไม่หวั่นเกรงมีหมิงเหยียนเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาใหญ่ต้องกลัวคนที่เข้ามาหาเรื่องผู้อื่นก่อนเช่นนี้ด้วยไปฮวาดึงเสี่ยวหงมาด้านข้างกระซิบเสียงต่ำอย่าหาเรื่องไทเฟยอยู่ด้านในถึงเวลาต่อให้เราเป็นฝ่ายถูกก็ใช่ว่าจะได้รับความเป็นธรรม ไม่แน่จุดประสงค์ที่ไทเฟยพาแม่นางชิงมา เพราะอยากให้เกิดเหตุเช่นนี้ จะได้หาโอกาสเล่นงานแม่นางชิงได้อย่างแนบเนียน ได้ยินดังนั้นเสี่ยวหงจึงค่อยลดความแข็งกระด้างในดวงตาลง ไปฮวาพูดไม่ผิด อย่างไทเฟยแสดงชัดเจนว่าไม่ชมชอบชิงหลันตั้งแต่เข้ามาอยู่ในจวนอ๋อง ต้องการขับไล่ชิงหลันออกจากจวน ให้เปลี่ยนความคิดคงเป็นเรื่องยาก แต่เปลี่ยนวิธีการนั้นไม่แน่ ชิงหลันไม่สนใจสองคนที่กระซิบกระซาบกันอยู่ด้านหลัง มองคนหนูผู้นั้นอย่างพิจารณา อีกฝ่ายก็มองนางเช่นเดียวกัน หว่างคิ้วมีรอยขมวดที่แทบมองไม่เห็น ไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ คุณหนูท่านนี้เข้าใจผิดแล้ว ข้าเป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นคุณหนูสูงศักดิ์จากที่ใด ไม่แปลกที่คุณหนูจะไม่เคยเห็นข้า ชิงหลันยิ้มพูด ขณะคุณหนูผู้นั้นอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่าง ตรงบันไดได้มีเสียงฝีเท้าหนักแน่นมั่นคงดังขึ้น นางกลืนคำพูดทั้งหมดลงท้อง แล้วก็หันไปมอง ทันใดนั้นหัวใจนางก็เหมือนเต้นเร็วขึ้น ท่านไม่ใช่บอกว่าจะไปรอที่ร้านน้ำชาใกล้ๆ นางถามบุรุษร่างสูงที่ขึ้นมาอยู่บนชั้นสองไปที่เรียบร้อยแล้ว สายตาบุรุษผู้นั้นไม่ได้อยู่ที่หญิงสาวตรงหน้า จวบจนได้ยินคำถาม จึงค่อยเลื่อนกลับไปที่นาง เขาเงียบไปชั่วครู่แล้วว่า บิดาคุณหนูได้ไว้วางใจให้ข้ามาดูแลความปลอดภัย คิดไปคิดมายังคงเห็นว่ามาส่งให้ถึงที่ก่อนค่อยไป ถึงแม้ในใจเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง คุณหนูผู้นั้นก็ยังพยักหน้า แม่ทัพเซิน เสียงที่แทรกขึ้นมาทำให้คุณหนูผู้นั้นหันไปมองเสี่ยวหงซึ่งเป็นเจ้าของเสียงพูดเมื่อครู่ ท่านรู้จักพวกนางด้วยหรือ นางถามชายหนุ่มข้างกาย คิ้วตาเซินคุนอ่อนโยนยามมองชิงหลัน ก่อนหน้านี้เขาส่งหญิงสาวข้างกายที่หน้าร้าน ขณะกำลังหมุนตัวจากไปได้เหลือบเห็นกังจ้าน เขารู้ว่าเข้าเมืองหลวงหนนี้มิงเยียน จึงได้จัดให้กังจ้านดูแลความปลอดภัยของชิงหลัน อีกฝ่ายปรากฏตัวที่นี่ แสดงว่าชิงหลันต้องอยู่ด้านใน โดยเหตุนี้เขาจึงเข้ามาในร้าน เพื่อพบนางไม่ได้ตามมาดูหญิงสาวข้างกาย อย่างที่กล่าวอ้างแต่อย่างใด รู้จักกันระดับหนึ่ง เซินคุนเลือกตอบแบบกลางๆ ตราบแต่ที่ชิงหลันไม่ยอมให้อภัยเขา เขายังไม่กล้าบอกว่ารู้จักนางเป็นอย่างดี การพบเซินคุนโดยบังเอิญ สร้างความตกตะลึงให้ชิงหลันอยู่ไม่น้อย แต่ในเมื่อสงบใจลงได้ และได้ยินที่เขาตอบสตรีข้างกาย จึงโค้มตัวคารวะอีกฝ่าย แม่ทัพเซิน นางยังคงประหยัดถ้อยคำ ไม่ได้ถามเขาว่ามาที่นี่ได้อย่างไร แต่สตรีข้างกายเป็นใคร ชายหนุ่มหญิงสาวกล้าไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างเปิดเผย ไม่ใช่ญาติพี่น้องก็ต้องเป็นคู่หมั้นหรือคู่รัก ที่มีการพูดคุยเรื่องแต่งงานกันแล้ว สกุลเซินเข้ามาเมืองหลวง เพื่อพูดคุยเรื่องการแต่งงานคาดว่า ว่าที่เจ้าสาวก็คือคุณหนูผู้นี้ บุตรสาวเสนาบดีกรมโยธา อู่อิงอิง
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ